บัวลอยชาเขียว มาดูขั้นตอนและวิธีการทำแป้งบัวลอยไม่ให้อืดนะคะ ก่อนอื่นเลยเตรียมแป้งข้าวเหนียว 500 กรัม แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำชาเขียว 3 ถ้วยตวงนะคะ มาดูวิธีการผสมแป้งนะคะ นี่ค่ะวิธีการผสมแป้งเนาะ ค่ะทำหลุมนะคะ แล้วก็เทแป้งลงไปตะล่อมเลยค่ะ ตะล่อมเสร็จแล้วก็นวดนะคะ สังเกตว่าถ้าแป้งได้แป้งมันจะไม่ติดมือนะคะ แป้งไม่ติดมือนะคะ ถ้าตัวบัวลอยได้นะคะ มาดูกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ แป้งของเราได้แล้วนะคะ เรามาปั้นตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเล็กชอบใหญ่ก็ปั้นไปเลยจ้ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ใช้นวลแป้งโรยเพื่อกันตัวบัวลอยติดกันนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดเอาบัวลอยลงไป ใช้พายคนนะคะ คนไม่ให้ตัวบัวลอยติดกัน สังเกตนะคะ บัวลอยสุกมันจะอืดลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ไปล้างพักให้เย็นนะคะ แล้วมาทำตัวน้ำกะทิเลยนะคะนำน้ำกะทิทั้งหัวและหางมาเทใส่หม้อพร้อมน้ำตาลนะคะ ตั้งไฟให้เดือดค่ะ เดือดทีเดียวปิดแก๊สเลยนะคะ